สวัสดีครับ แฟนเพจ Autoinfo Online นะครับ วันนี้ผมแนทนะครับ รับหน้าที่เนี่ยมาพาเพื่อนๆ มาชมรถยนต์รุ่นใหม่ของค่ายนิสสันนะครับ นั่นก็คือ Nissan Terra Minor Change นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรียก Minor Change เนี่ยอาจจะดูน้อยไปหน่อย ผมต้องบอกว่ามันคือ Big Minor Change เลยนะครับ เพราะว่ามันมีการปรับปรุงหลายอย่างมากๆ แทบจะทั้งคันเลยนะครับเขาบอกว่ามี 5 จุดเด่นเนี่ยที่น่าสนใจนั่นก็คืออย่างแรกดีไซน์ครับ ดีไซน์ใหม่นะครับ มีสมรรถนะที่เพิ่มขึ้นนะครับ มีความสะดวกสบาย มีความบันเทิงภายในรถ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ความปลอดภัยของเขาเนี่ยถือว่ามากมายทีเดียวนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ กับ Nissan Terra Minor Change ครับ เจ้า Nissan Terra Minor Change เนี่ยถ้ามองจากด้านหน้านะ มันดูหล่อขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยนะครับ กระจังหน้าของเจ้า Terra ใหม่เนี่ยมันใหญ่ขึ้น มันมีความใหญ่ขึ้นจากเดิมเนี่ย 3.5 เท่าเลยนะครับ เพราะว่ามันมีความเป็นโครเมียมเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เดิมเนี่ยกระจังหน้ามันจะอยู่ประมาณนี้เอง เลยระดับไฟมันหน่อยเดียวนะครับ ตอนนี้เขาจะทำให้ใหญ่ขึ้น แล้ววัสดุเขาเนี่ยเป็น high gloss ผสมกับโครเมียมนะครับ V-shape ของเขาเนี่ยมันต่อเนื่องมาจากฝากระโปรงที่ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ยาวมาจนถึงตรงนี้ ผมว่ามันดูแบบมีมัดกล้ามได้ดีมากๆนะครับ ไฟเนี่ยเขามีการปรับใหม่นะครับ เขาเรียกว่า quad ก็คือมี 4 ดวงนะครับ 2 ดวงแรกที่เราเปิดอยู่ตอนนี้เป็นไฟต่ำนะครับ แล้วก็อีก 2 ดวงข้างบนเนี่ยก็คือไฟสูงเนาะ มีเป็น 4 ดวงเลย แล้วก็จะมี daytime running light นะครับมาให้เป็นแบบนี้นะครับ มีระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติ แล้วก็ไฟสูงอัตโนมัติด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ถัดลงมานิดนึงนะครับ ก็คือเจ้าสปอตไลท์ที่กำลังส่องอยู่ตอนนี้เป็น LED แล้วนะครับ แล้วก็มีดีไซน์ใหม่ขอบโครเมียมแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นวัสดุของ high gloss นะครับ สีดำลงตัวมากๆนะครับ จะสังเกตว่าด้านหน้าเนี่ยมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ 4 จุด แล้วตรงนี้นะครับก็คือเรดาร์นะครับ มันจะทำหน้าที่ในการเบรกอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ระบบที่เป็นพิเศษนะครับที่มีใน Minor Change ครั้งนี้ก็คือระบบตรวจสอบ รถของคันหน้าอีกทีนึงนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาหรือว่าเขาเบรกอะไรเนี่ย มันจะช่วยเตือนแล้วก็ทำการเบรกให้เราก่อนที่จะถึง พูดง่ายคือเบรกก่อนให้เราจะรู้อีกแล้ว แล้วก็มีการดีไซน์กันชนใหม่เนี่ย ผมต้องบอกเลยว่ามันสวยงาม มันดูทำให้รถเนี่ยมันดูดีขึ้นเยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะเล่นสีนะครับ เป็นสีบรอนซ์ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดนะครับ ที่ถือว่าเป็นครั้งแรกใน Nissan Terra นั่นก็คือระบบเบรก 4 ล้อนะครับ เป็นดิสเบรก 4 ล้อนะครับ จะสังเกตว่าล้อเนี่ยจะเป็นล้ออลลอยลายใหม่นะครับ ขนาด 18 นิ้วก็จะเป็นทรงคล้ายๆกับใบพัดนะครับ ก็จะมีโครเมียมนะ แล้วก็จะมีตัดกับสีดำ high gloss เนี่ย ผมว่ามันดูดีมาก สังเกตว่าล้อหน้าเนี่ยจานเบรกแทบจะเต็มเลยนะครับ เพราะว่าเขาขยายจานเบรกใหม่นะครับ ขนาด 350 มิลลิเมตรนะใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ล้อหลังนะครับ ก็จะมีการปรับดีไซน์ใหม่เหมือนกัน ก็จะมีดิสเบรกนะครับ ขนาด 130 มิลลิเมตรซึ่งก็ใหญ่มากๆ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่นิสสันเอามาใส่รับรองว่ารุ่นนี้เบรกดีแน่นอน ด้านข้างเนี่ยก็จะมีดีไซน์คล้ายเดิม เขาบอกว่ายังคงไว้แค่ประตู 4 บาน แต่ว่านอกจากประตู เขามีการปรับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยเขาก็จะมีการดีไซน์คล้ายๆเดิมแหละ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับเป็น LED เป็นไฟ LED นะครับ พร้อมกับกล้อง 360 องศา ซึ่งก็มีมาให้ตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้ว แล้วก็มี blind spot นะอยู่ข้างในนะครับ ด้านท้ายของเจ้า Nissan Terra นะครับ ก็ตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้ว มันก็จะมีดีไซน์ที่บึกบึนอวบแน่นนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขามีการปรับดีไซน์ใหม่นะครับทำให้มันดูเพียวลงนิดนึงนะครับ แล้วมันก็จะดูสวยงามขึ้นด้วยชิ้นนี้เลยครับ ชิ้นฝากระโปรงท้ายเนี่ยเขาปรับดีไซน์ใหม่นะครับ เขาจะเอาโครเมียมเนี่ยที่เคยอยู่ตรงนี้ระหว่างไฟนะครับ แล้วก็โลโก้ Terra ที่อยู่ในโครเมียมเนี่ยก็เถิบขึ้นไปก็คือเอาโครเมียมขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ Nissan Terra โลโก้เนี่ยอยู่ข้างล่างเขาปรับการดีไซน์แก๊ปหลังคาเนี่ยใหม่นะครับ ก็เป็นดีไซน์ที่สวยงามนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยมีความเหมือนกับบึกบึนแข็งแรงแล้วก็สวยงาม พร้อมกับครีบฉลามตรงนี้นะครับ เดิมเนี่ยเป็นเสานะ ตอนนี้เสาอากาศก็จะเป็นแบบครีบฉลามแล้วนะครับ มีการปรับชายล่างนะครับ เป็นใช้สีบรอนซ์เหมือนกับด้านหน้า ไฟ LED แบบใหม่นะครับ มีดีไซน์ที่สวยงามมากเลย มันจะเป็นเส้น 2 แถบแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญไฟเบรกเป็น LED ครับ แบบนี้เลยครับ นี่ไฟเบรกเป็น LED แบบนี้นะครับ พร้อมตรงนี้เลยตรงกลาง ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่สวย เขายังคงไว้แค่ไฟเลี้ยวกับไฟถอยหลังนะครับ ที่เป็นหลอดไฮโดรเจนเท่านั้น และสุดท้ายนะครับที่เขาให้มาแล้วในรุ่น Nissan Terra นั่นก็คือ Kick Sensor นะครับ แบบนี้ครับ ไม่ต้องใช้มือเปิดแล้วนี่ครับ ใช้เท้าเปิดได้เลยนะครับ ก็สามารถจะใช้ได้ทั้งเปิดและปิดนะครับ พร้อมกันเขาเอามาให้แล้วนะใน Nissan Minor Change นะครับของเจ้า Terra ภายในนะครับก็ยังคงความเป็นคอนเซปต์ของเจ้า Nissan Terra คือนั่งได้ 7 ที่นั่งนะครับ เป็นรถ SUV 7 ที่นั่ง แล้วก็สามารถจะพับเบาะได้นะครับ ให้ราบเรียบได้เลยแบบนี้ครับ นี่แบบนี้ ว่าแล้วก็แถว 2 ก็พับเรียบไป สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับคือที่เท้าแขนนะครับสองฝั่งแล้วก็จะมีนี่เลยครับ เป็นที่เสียบ USB อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้แจ๋วมากๆนะครับ ก็เพิ่มมาให้ ด้านในเนี่ยมีการปรับดีไซน์ใหม่แล้วนะครับ ไม่ใช่ใช้คอนโซลหรือว่าทุกอย่างเพราะเหมือนกับเจ้านาวาร่าแบบรุ่นเก่าอีกแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันสวยงามขึ้นจริง ๆ นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ สามารถจะเลือกสีภายในได้ 2 โทนนะครับ โทนแรกก็คือดำแดงเบอร์กันดี้อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับ แล้วก็ดำกับเบจสีเบจได้มันก็จะดูกว้างกว่านี้นะครับแต่ผมชอบแบบนี้มันดูแบบสวยแล้วอะเบาะเนี่ยครับเป็นเบาะที่ดีไซน์ใหม่ สวยงามมากๆนะเขาจะมีลวดลายด้วยตรงพื้นเบาะนะครับ แล้วก็ด้านคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ โอ้โห ดูดีมาก ผมรู้สึกว่ามีอารมณ์เดียวกับรถ ในตระกูลนิสสันที่เราเคยเจอมานะ มันก็จะเป็นดีไซน์ที่คล้ายๆกับเจ้าอัลเมร่าคล้ายๆกับนิสสันคิกแต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะ มันแค่เป็นคอนเซปต์ดีไซน์คล้ายกันนะครับ เพราะว่านิสสันเนี่ยของเจ้าเทอร่ามันดีไซน์แบบตั้งฉากแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเรียบๆเลยนะครับ ดูบึกบึนสวยงาม สิ่งที่เขาให้มาเนี่ยที่โดดเด่นเลยนะครับ ที่ผมเห็นเนี่ยก็คือพวงมาลัยเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เป็นแบบดีไซน์สปอร์ตนะครับ ก็จะมีนี่เลยข้างล่างนี่เขามีตัดด้วยนะ กลมมาแล้วก็ตัดดูสปอร์ตนะครับ โอ้โหจอครับ ใหญ่ขึ้นเยอะครับ เนี่ยเขาบอกว่ามันขนาด 7 นิ้วเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันอยู่แค่นี้เอง จอที่เป็น TFT อยู่แค่นี้เอง ตอนนี้ขยายมาขนาดนี้ซึ่งสามารถจะใช้งานได้หลากหลายเลยนี่ แล้วก็สิ่งที่เขาให้มาเพิ่มเติมนี่ก็คือจอนี่เลยครับ ขนาด 9 นิ้ว โอ้โห แล้วมันดีไซน์ดูดีมากอะดูวัสดุมันสิ แล้วก็นี่ครับเขาให้มาบุหนังนะ เป็น soft touch นุ่มนะครับ ถัดมานิดนึงข้างล่างนี้อันนี้เป็นแถบโครเมียมนะครับ แล้วก็เครื่องปรับอากาศเนี่ยเขายังแยกโซนซ้ายขวานะครับ สามารถจะแยกโซนหน้าหลังได้ด้วย ดีไซน์กลางสังเกตว่ามันจะดูแบบว่าไม่ยุ่งเหยิงแล้วนะ มันจะดูแบบราบเรียบ เพราะว่าเขาได้ตัดเบรกมือที่เป็นแบบ manual ปกติไปเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับ สังเกตว่านี่เป็นเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็อันนี้ปุ่มเขาจะให้มา4ปุ่ม ด้านบนทั้งสองอันนี้คือการพับเบาะแถว2คือกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเบาะแถว2เนี่ยสามารถจะพับให้คนแถว3เนี่ยออกมาได้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนี่ก็เป็น diff lock มันจะ diff lock ล้อหลังนะครับ ก็ทำให้หน้าล้อหลังด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยเท่ากัน 50-50 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นลงทางลาดชันนะครับ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ แต่เสียดายอ่ะไม่มีเบรกมือโฮอ่ะ ถ้ามีเบรกโฮด้วยก็จะดีกว่านี้นะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 7 จังหวะนะครับ แล้วก็จะมีบวกลบให้ด้วย โอ้โห ผมว่านิสสันครั้งนี้มาจัดเต็ม ส่วนระบบที่เคยมีอยู่แล้วนะครับ ก็คือกล้องมองหลังแบบนี้นะครับ นี่เป็นกล้องมองหลังเวลาที่สมมติว่าขนของเต็มไปหมดนะครับ แล้วเรามองหลังไม่ได้เนี่ย หรือว่าอะไรบังนู่นนี่ก็สามารถจะดูกล้องมองหลังได้ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเรดาร์นะครับเอาไว้มีระบบ การออกนอกเลนก็ใช้เรดาร์ตรงนี้ได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับ ผมไม่บอกไม่ได้นั่นก็คือ wireless charge นะครับ แบบนี้ สำหรับที่นั่งในตอนเบาะแถว2นะครับ ต้องบอกว่าเขาทำการบ้านมาดีมากนะ เขาดีไซน์ให้ด้านแถว2เนี่ยเบาะเนี่ยจะสูงกว่าแถวหน้าทำให้เวลาเรานั่งเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่าเบาะหรือว่าที่พิงศีรษะของคนหน้าเนี่ยมันบังเราเนี่ยมันจะมีทั้งเนี่ยผมมองตรงๆก็พ้นหัวนี่แล้วนะครับ ก็เป็นการดีไซน์ที่ดีนะครับ แล้วเขาก็จะมีช่องแอร์มาให้ ซึ่งรุ่นที่แล้วก็มีอยู่แล้วนะครับ นี่มี USB มาให้เหมือนกัน ปุ่มพวกนี้เขามีมาให้ถึง 5 จุดเลยนะในรถ ก็ต้องถือว่าดีมากๆนะสำหรับรถรุ่นใหม่แล้วคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาติดโทรศัพท์อยู่แล้ว ก็สามารถจะชาร์จแบตอะไรต่ออะไรได้ดีครับ และที่สำคัญเนี่ยเขามีระบบที่ออกแบบมาพิเศษนะสำหรับคน ที่สมมติว่าคนขับรถเนี่ยคนนั่งกันเต็มเลยนะแล้วคนแถว3เนี่ยอยากจะออก คนขับรถเนี่ยอาจจะไม่ต้องลงจากรถมาเปิดประตูแถว2แล้วก็ มาพับเบาะให้คนแถว3เนี่ยออกนะเขาจะมีปุ่มที่อยู่ข้างหน้าที่ผมบอกไปเมื่อกี้มันจะเป็นแบบนี้ครับพอกดปุ๊บ นี่ เด้งให้อัตโนมัตินะครับ แต่มันไม่เด้งกลับนะ ต้องช่วยมันนิดนึง แล้วก็เขายังให้ระบบ entertainment มานะครับสามารถจะดูทีวี Netflix YouTube ได้แล้วนะครับด้วยการใช้ต่อจาก Wi-Fi ต่อจาก อันนี้เป็น Android นะครับเป็นทีวีแบบ Android อันนี้เขาใช้มีดโดยการที่ เอาตัวเนี่ยเสียบอยู่ข้างหลังนะครับเป็น HDMI นะครับแล้วก็ต่อฉายมาหน้าจอแล้วก็สามารถจะสั่งงานด้วยรีโมทคอนโทรลแบบนี้แล้วก็สามารถจะดู Netflix จะดู YouTube ได้สำหรับลูกๆหรือว่าหลานๆหรือว่าคุณผู้หญิงที่อยู่ด้านหลังนะครับนั่งไปด้วยดูไปด้วยได้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่เนี่ย เขามีลำโพงโบสนะ8จุดแล้วก็เบาะแถว3นะครับก็นั่งได้ดีนะครับผมเคยนั่งแล้วอาจจะอึดอัดไปนิดนึงนะครับก็เอาไว้แบบชั่วคราวซึ่งก็เป็นปกติของรถประเภทนี้อยู่แล้วที่เบาะแถวสุดท้ายเนี่ยเราจะเอาไว้นั่งแบบชั่วคราวนะครับ ที่โดดเด่นนี่ผมชอบนะนี่สามารถจะเลื่อนปรับได้นะครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับทั้งหมดนะก็จะแยกเป็น40 60นะครับแยกมีที่เท้าแขนด้วย โอเคระบบความปลอดภัยเขาถือว่าใช้ได้นะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปทดสอบกันบ้างดีกว่านะครับว่า เจ้า Nissan Terra Minor Change คันนี้เขามีการปรับปรุงเครื่องยนต์ด้วยนะแล้วก็ปรับปรุงระบบบังคับ พวงมาลัยด้วยให้มีความคมมากขึ้นนะครับมีเสถียรภาพมากขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองอัตราเร่งนะครับ0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะทำได้กี่วิอันนี้เป็นแบบคร่าวๆซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่เคยทำมาก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูปกติเราจะมีค่าที่แม่นยำเพราะว่าเราเป็นดาตอนนะครับใช้เทคนิคของการยิง เอาละ เราจะเริ่มกันนะเวลานี้นะครับ3 2 1ไปครับ จับแล้ว40ครับ50ครับ60ครับเร็วเหมือนกันนะเนี่ย70 80 90ครับ100เอาละครับเมื่อกี้0 ถึง 100นะครับได้ 12.7 วิก็ถือว่าสูสีครับก็เป็นทั่วไปนะครับอัตราเร่งก็ ไม่ได้หวือหวาอะไรมากแต่ตอนช่วงออกตัวเมื่อกี้มันรอไปหน่อย เนี่ยได้ยินเสียงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยก็คือ เลนนะครับผมไม่ได้ปิดไว้มันจะเตือนทุกครั้งเพราะว่ามันจะมีกล้องอยู่ตรงนี้ครับเป็นกล้อง มองมุมกว้างแบบนี้ถ้าเกิดว่ามันออกจากเลนเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเตือนไปที่หน้าจอนะครับอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็พร้อมเสียงเนี่ยตรงนี้นะครับพร้อมเสียงเพียงแต่ว่ามันจะไม่ช่วยดึงพวงมาลัยเลยนะมันแค่เตือนเฉยๆนะครับ ก็สำหรับความรู้สึกนะครับในการขับของเจ้า Terra เนี่ยผมว่ามันนุ่มนวลมากนะ มันนิ่มอะแต่ว่ามันจะมีความเป็นรถที่มีชัสซีอะอยู่นะครับ ก็คือเวลามันสะเทือนเนี่ยมันจะถึงกันจะเป็นเต้นเหมือนกับเป็นความถี่สั้นเล็กๆเล็กๆอยู่เงี้ยตลอดเวลา แต่ก็น้อยลงกว่าเดิมนะ แต่ช่วงล่างของ Terra นะครับ ผมถามทางนิสสันมาเนี่ยเขาบอกว่ารุ่น Minor Change รุ่นนี้ไม่ได้ปรับปรุงอะไรใหม่จากรุ่นที่แล้วนะครับ สิ่งที่ปรับปรุงก็คือเรื่องของล้อนะครับ เป็นล้อดีไซน์ใหม่ 18 นิ้วนะครับ ทุกรุ่นจะเหมือนกันหมดนะครับ จะมี ระบบเบรกที่จะให้เบรกดิสล้อหลังมาให้ แล้วก็ขยายจานเบรกเนี่ยหน้า 350 มิลลิเมตรนะครับ หลังก็ 330 มิลลิเมตร ซึ่งใหญ่มากทำให้เวลาเบรกดี ขึ้นนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ลองเบรกดูแล้ว กดนิดนึงเนี่ยดูดเลย ก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากนะครับ เขาได้มีการปรับเปลี่ยน rack พวงมาลัยใหม่นะทำให้เขาบอกว่ามันจะทำให้ ขับแล้วมันคมขึ้นก็คือกระฉับกระเฉงขึ้นระยะฟรีน้อยลงนะครับ มากขึ้นกว่าเดิม 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย ก็ถือว่าดี แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันยังหนักอยู่นะ พวงมาลัยมันยังมีความหนักอยู่ แต่ว่าพอวิ่งเร็วๆอย่างเงี้ยโอเคเบาแล้วนะครับ ก็น่าสนใจ โดยรวมแล้วเป็นรถที่เน้นการเดินทางนะสำหรับ เจ้า Nissan Terra นะครับ ก็อาจจะไม่ได้กระฉับกระเฉงขนาดว่าแรงอะไรนักหนานะครับ ก็เป็นรถที่ขับสบาย เครื่องยนต์ 2,300 ซีซีของเขาเนี่ย เป็นเครื่องยนต์ที่ดีอยู่แล้วนะครับ เจ้านิสสันคันนี้นะครับ เขาได้มีการปรับปรุงในเรื่องของความเงียบสบายขึ้นก็คือ กระจกบังลมหน้า หรือจะเป็นกระจกมองข้างซ้ายขวาของด้านหน้าเนี่ยสามบานเนี้ยจะเป็นแบบลดเสียงรบกวนนะครับ มันจะทำให้มีความรู้สึกเงียบขึ้น แค่นั้นยังไม่พอนะนิสสันเขายังมีการบุฉนวนกันเสียงเนี่ยระหว่างเครื่องยนต์นะครับกับห้องโดยสารระหว่างตรงนี้ใต้คอนโซลเนี่ยครับเพิ่มเข้ามาทำให้เราจะรู้สึกว่าเสียงจากเครื่องยนต์เนี่ยเข้ามาน้อยมาก แต่อยู่ข้างนอกอะดังนะ เกียร์นะครับเป็นอัตโนมัติแบบ 7 จังหวะนะครับ ก็จะมีแบบโหมด manual ด้วยบวกไปข้างบนนะครับ แล้วก็ลบมาข้างล่างตามสไตล์ญี่ปุ่น ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียว ตอนนี้ผมปรับมาอยู่ที่ เกียร์ 4นะครับ โอ้โห เกียร์มันกว้างมาก ถ้า manual mode ตอนนี้เกียร์ 4 ผมวิ่งอยู่ ความเร็ว 70 นะครับ รอบประมาณ 2,000 นิดๆนะครับ พอเกียร์ 5 ปุ๊บก็ ลงมาต่ำกว่า 2,000 คันนี้นะครับเขายังมีระบบ Blind Spot มาให้นะครับ พร้อมเตือนด้วยเสียงนะ พร้อมกันกับ เวลาที่เราออกนอกเลนหรือว่าเวลาเราจะเลี้ยวซ้ายเนี่ย แล้วมีรถที่อยู่ด้านข้างในจุดบอดนะครับ นี่นะครับ อย่างผมกำลังจะ เลี้ยวซ้ายมีมอเตอร์ไซค์กำลังจะผ่านมา นี่มันจะเตือนด้วยเสียงด้วยนะครับ พร้อมกับที่หน้าจอด้วยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับมันไม่มีเบรกโฮมาให้ แม้เวลาเราจอดติดไฟแดงเนี่ยเราคาที่เกียร์ D เนี่ย มันก็ไม่สามารถจะถอนคันเร่งได้เลยนะครับแล้วรถจะหยุดนิ่งสนิทเนี่ยแต่คันนี้มันสามารถจะล็อกได้แต่ว่าพอเรา เหยียบคันเร่งไปตอนเกียร์ D เนี่ยมันจะปลดให้อัตโนมัตินะครับ อย่างเช่นแบบนี้ เดี๋ยวลอง สมมุติว่าเราติดคันหน้าอยู่ ตอนนี้ใส่ D นะครับแล้วผม ดึงเบรกมือขึ้นมา ตอนนี้รถล็อกให้ละแล้วผมเหยียบคันเร่งเพิ่ม ปุ๊บมันจะปลดให้อัตโนมัติครับ แบบนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายเพิ่มขึ้น แต่ว่าก็ไม่อยากแนะนำนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะลืมตัวไปอยากจะให้ เราใช้เกียร์ที่ถูกต้องดีกว่าก็คือเวลาเราจอดนิ่งๆเนี่ยก็เลื่อนไป N ซะหรือไม่ก็เลื่อนไป P ซะก่อนที่จะดึงเบรกมือนะครับอย่างนั้นถูกต้องถึงแม้ว่าเขาจะให้ระบบนี้มานะครับแต่ว่า ก็อยากจะให้ขับรถ อย่างถูกวิธีนะครับ เจ้า Nissan Terra Minor Change นะครับน่าสนใจมากๆเลยเมื่อกี้ผมขับมาเนี่ยก็มีทั้งในเมืองเนาะ ที่แคบๆแล้วก็ วนขึ้นทางด่วนนะแล้วก็มาถึงที่นี่สุวรรณภูมินะครับก็กว้างขวางดี โดยรวมเนี่ยเท่าที่ลองขับสั้นๆนะครับระยะทางที่ไม่ไกลมากเนี่ยผมก็บอกว่ามันคล่องตัวพอสมควรนะถึงแม้ว่าสัดส่วนเนี่ยอาจจะใหญ่แต่ว่าแบบเวลาไปขับจริงๆรู้สึกว่ารถมันไม่ได้ใหญ่นะครับรถ มันขับง่ายก็เครื่องยนต์เนี่ยที่บอกว่ามีการปรับปรุงสมรรถนะเพิ่มขึ้นในช่วงออกตัวเนี่ยผมว่ามันก็ทำได้ดีนะแต่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่า มันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วมันแค่ปรับปรุงอาจจะเป็น คอมพิวเตอร์นิดหน่อยในการออกตัวให้กระฉับกระเฉงขึ้นเฉยๆนะส่วน rack พวงมาลัยเนี่ยที่เปลี่ยนใหม่นะครับก็ต้องบอกว่าคมขึ้นเยอะนะ แต่ว่ายังมีน้ำหนักที่เยอะอยู่เช่นกันนะครับผมไม่อยากให้มันมีน้ำหนักเบากว่านี้จะได้ขับง่ายกว่านี้แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยถ้าถามว่าผมชอบไหมผมชอบนะเพราะว่ามันขับแล้วมั่นใจมากเวลาขับแบบ เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนื่องด้วยมันเป็นรถครอบครัวนะครับถ้าเกิดได้เบากว่านี้หน่อยผมว่าก็จะดีส่วนระบบเบรกเนี่ยที่ให้มาข้างหน้าเนี่ยดิสเบรก350 มิลข้างหลัง330ผมว่ามันใช้ได้เลยเมื่อกี้กดเบรกมานะครับก็ ถือว่ามั่นใจพอสมควรแต่อาจจะยังไม่ได้เบรกแบบระยะ เดี๋ยวเอาไว้ตอนที่เอาไปดาต้อนนะครับอย่างจริงจังเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกว่าระยะจริงๆแล้วมันเท่าไหร่กันบ้างอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยเท่าไหร่แต่เมื่อกี้ที่ขับมาก็อยู่ประมาณ10กว่าๆนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งจะเป็นยังไงนะครับส่วนในเมืองไทยเนี่ยที่อาจจะรู้สึกว่ามันยังขายไม่ดีผมว่าอาจจะเพราะ มันเป็นรถที่มีรูปร่างที่มันใหญ่เกินไปแล้วก็ออกมาช้าเกินไปถ้าเทียบกับคู่แข่งเจ้าตลาดตอนนี้นะครับที่มีการปรับปรุงเป็นหลายๆเจนแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยแต่ว่าผมว่ารุ่นนี้สู้ได้เพราะว่ามีการปรับปรุงที่บอกมี5จุดเด่นนะไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะดีไซน์นะครับความสะดวกสบาย entertain Entertainment ในรถที่ให้มาแล้วก็ระบบของความปลอดภัยเนี่ยผมว่ามันเทียบได้เลยล่ะผมว่ามันสู้เขาได้เลยกับราคาค่าตัวที่เพิ่มไม่มากนะครับผมว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็ยังไงลองมาดูกันนะครับ ผมว่า ไปได้ดีแน่ๆนะครับกับ Nissan Terra Minor Change Big Minor Change เลยนะครับสำหรับวันนี้ทาง Autoinfo Online เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ติดตามชมช่อง Autoinfo Online นะครับว่าครั้งหน้าเราจะมีรถอะไรมานำเสนอให้บ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องไปก่อนครับสวัสดีครับ